โยคะชาธรรมะจากเล็กยที่พระพุทธเจ้าประกัศไปมาวสุขันเป็นในฐานะสุนินเอาไว้ในอังพุทธระดิกายเทตกนิบาตพระพุทธเจ้าบอกว่าปฏิร,เเร,ร,ร,รูปีวะเสยเสอริยมิตรตโรสีดาสัมมาปิทิสัมปโนภูเพุญญัคตโตนโร ทานยาท่านาันยโสกิติสุขันเจตังที่มักตตั่อีกแปลว่าบุคคลควรอยู่ในสถานที่หรือประเทศมนสมควรคนพบบุคคลผู้ประเสริฐคืออริยสนควรตั้งตัวไม่ชอบและบุคคลเป็นผู้ที่มีบุญที่ได้กระทำไปแล้วในครั้งก่อนเข้าเพื่อกระดามสร้างสมปันกระตาม ยดกระด้างกระดีซ้ำเสียงกระด้งความสุขกระด้างยอมลางไหลไปหาบุคคลนั้นเราไม่จับตัดเลยก่อนที่พระองค์จะตามทศนีิโภออก่าที่พุทธหลายผู้ใดกระด้งเนี่ยเป็นผู้มีความเดือดด้อวยธรรมสีประกันกงล่คือความเพให้บุญไปแลเห็นโกงล่อทำทำคือกงล่อาจจะเป็นเหตุให้บุคคลนี้นะเถิดความไปบุญ้ามีอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั้น ว่าจะเป็นมนุษย์อยู่ทวดฒกางานจะเป็นผู้พังนพ่อมเป็นผู้บริบูรณด้วยพ้กประสงปัตัต่อการบริุนทำสีประการไม่ยังแม่หนึ่งการเข้าไปพบไอเษสติดสองเ้าไยหนึ่งการอยู่ในประเทศอันสมงควร 2. การเข้าไปพบไอเฐสติดส 3. การตั้งตนไว้ชอบ สี่คือผู้ที่เคยให้ปุ่ไปเรียกในการก่อทนทางีประกาศนี่แหละมีอยู่ในทุกคนใดไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์บม่ว่าเขาจะเป็นเที่าก็ตามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงผู้ค้าทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงยอมตามไหลเข้าไปหาเขาเขายอมพังห้องด้วยผู้ค้าส่วนต่าทั้งหลายทีนี้เำามาอยู่ในประเทศอันสมควรปินได้เลยประเทศอันสมควร ขาวนปฏิสัพพิสัพพสารบาลีเป็นว่าสถานที่บริเวณว่าประเทศลาวประเทศไทยประเทศกัมบูเชียอีกหนึ่งบน้นสถานที่ที่สมควรเรื่อนว่าปฏิสั์ปฏิรูปะเทศานิการบาลสถานที่สมควรบนใดเป็นบนสมควรหลังบนใดกระตามสามารถจะรู้กุศลได้บนใดกระตามย่มีการให้ทานมีการศึกษาศีล มีการฟังธรรมมีการเจเริญภาวนาหรือประกอบบุญกิริยาพุทุกทางมือนได้อยู่บุญกิญญาพุทธุทัทง,ทง,งบ้านสา,ามารถเกิดขึ้นได้บวันใดวันบบบที่สขขมควรอยู่หรืออีกอย่างหนึงน่งบันใดการ์ดเป็นที่อยู่ของบริษัทสี่บรจะเป็นพระพทิ่คุสงที่คู่นิสมคู่บาสกอุบา,ส,บบาสิกาบริษัทท้งสี่มีอยู่ในท,ที่ใด ถ้าถาม่แห่งเอื้นว่าปฏิรูปรเกษตรสถาถาม่ี่สมควรหรือว่าบ่อนใดกระถามเป็นที่อยู่ของนักปราบปฏิทินทางพระพุทธเจ้าอยู่บ่อนใดพระอริยสาวกอยู่บ่อนใดน,นักปราบปฏิทิทนทางใดทำอยู่บ่อนใดบ่อนนันน่งแห่เอื้นว่าสถานที่สมควรอยู่การที่อยู่ในส่วนสถานที่สมควรนี่แหละเป็นข้อแรกเลยเที่เป็นี้ในบุคคลนี่เยเทิงความทางอว่างโดยพวกกระสัต้องขังพวกนึง บนเสือเขาลงไปอยู่บอลี่มีส่งทางนู้หมือนบอลบอลีมีข่าวึกศัตรูเบียดเบียนไปอยู่ตลอดเวลาการทํามาข้าขายไงมือก็สามารถอีกได้ในความพังพ่อนยังท่าสมบัติกับบอลการอยู่ในประเทศที่ส่วนควรจะเป็นข้อแรกที่บุคคลควรมีข้อที่สองเข้าไปเสียทั้งฝ่ายเลยเขาว่าเข้าไปเสียทั้งฝ่ายไม่ได้เข้าไปัางใกล้เข้าไปัางใกล้แล้วบนพอลต้องสั่งทาม่าทานางใกล้บังดี แต่บ, hm. บ,บ Или, ่มีการฟังธรรมบ่มีการนําธรรมะไปประพฤติปฏิบัติอยู่ิดเลยก็เลยมีการบ่มีประโยชน์พระพุทธเจ้าเคยรัสไวุ้่มบอกว่าเจ้าให้ว่าไปยังใกล้ทั้งป้าตัดนี้แล้วาคนเป็นคนผ่านคือบ่ใส่ใจทังควาบมันยิบบ่นอมใจฟังทางควาบมันยิบนั่นก็เหมือนกับจอดที่มันโง่รถแก่นทั้งที่จอดนี่นะตังแท่าต่างอีมบ่ การแก่ใช้ถ้วยเหาไอจอมีบริผู้รู้เก่งเลยซึ่เฮาเนี่ยถ้าเฮานี่ฮะโบได้ตั้งใจฟังรมกองนั่งปัดบัณฑิตว่าที่เอาธรรมะกองนั่งปัานั่งบัณฑิตไปประพฤติปฏิบันิ์เลยเขาเป็น่วกตาแข่จอมนะพบกตาแข่งจอกจนเขาบอกเฮาือพุทธศาสนาคำสอนนั้นประเสดดีสุดของพระพุทธเจ้าเนี่ะแต่เฮากลับปริโยยน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยก็คือว่าพวกาแข่งจอม พราะถ้าเข้ามาเข้าไปเสด็จทางป่าบันดตนี่คือเข้าไปนั่งใกล้เงี้ยหูฟังถามด้วยความเคารพได้อย่างนันธรรมะนั้นในความเป็นปฏิบัติกา์ต่อไปอย่างเอ่ยว่าการเข้าไปพบบันดีและอย่างคนบอกว่าการตั้งตัวไม่ชอบเข้ามาตั้งตัวไม่ชอบเป็นแบบไหนบทที่หมายความว่าให้ตัวเองให้เป็น คนธรรมดายังกลายเป็นเจ้าใหญ่ในโตเลื่อนโบได้เมยนเท่านั้นตั้งคนไม่ชอบอย่างนี้ตนยังบ่มีศรัทธาเลยยังบ่ฮู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังบ่มีศรัทธาในพระราชนาฏีให้ตัวเองมีศรัทธาตัวเองในขั้งสาสีให้บริบูรณ์บ่ทธรได้เรื่องคนขวยพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ตนเองยังบ่มีจ่าขะคือบ่ยินดีในการให้ทานในการเป็นปัน ปัญญาพัฒนาตเองให้มีดีในการสระในการเป็นปัญญาและตนเองย่งบ่มีติบ่มีปัญญาบ่เข้าใจในธรรมะคำสอนบวเข้าใจว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปพัฒนาตนเองยกตนเองขึ้นให้เข้าใจในสิ่งในธรรมนั้นให้มีปัญญานีเอื้อว่าตั้งตนเป็นชาวสิบคนเป็นคนธรรมดาที่ในการเป็นเจ้าให่งแห่งโดยเอื้อว่าตั้งตนเป็นชาผคนเ ตัางแากว่าบ่อให้ประกอบกุศลพึงานปรดีเสยแล้วนั่นกระบซื้อว่าตั้งตนเป็นชอบการตั้งตนเป็นชอบกบนอีกข้อหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้บุคคลประสบความเจริญแต่ข้อสุดท้ายสําคัญหลายพระุทิเจ้าอบอกว่าปุ่มเพบุญญากระโตนารุษท่านยังท่านยังท่านยังญาติโสกิติสุขันตเจตามที่วัชติบุคคลใดเป็นผู้มีบุญตีเห็ุไปแล้วในการก่อน สามสมบัติเข่าเบืือกยศเกี่ยบความสุขย่อมล้างไหลไปหาบุคคลนั้นคำว่าที่บุญไม่ได้กังคนอนหม่ยถึงอย่างไรหมายถึงการกระทังบุญไม่มีแล้วในดี้บ่ว่าจะเป็นเดือนแล้วปีแล้วทีปีที่แล้วหรือสั้ที่แล้วสักนก้อนมาถ้าเราให้บุญไปแล้วบุญนั่นนำสงผลก็จะเป็นเหตุเห้งนีกประสบความสุขไปเิย ได้เห็นรูได้ฟังเสียงดรงกินลิ้มรสได้สัมผัสที่ถ้าบ่มีบุญบ่มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้วเห็นบ่ถ้าบ่มีบุญได้ให้ไปใไกก้บบการก่อนบ่มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เมื่อบ่มีอโอกาสเกิดเป็นมนุษย์บม่บมีโอกาสได้เกิดในทานที่สุควนที่บ่มีโอกาสได้เข้าไปทางใกล้ไปพบไปเทศนยวทาป่าตันดิบบ่มีโอกาสได้ฟังธรรมและการตั้งตไวเชอบมันจะเห็นได้อย่างสุด ถ้าเด็กบา,างทำชีประกาศที่พนะเจ้าบอกมาเนี่ยนะการอยู่ในประเทศอันสมบูรการเข้าไปางานใกล้บัณฑิตการตั้งตนไว้ชอบและการให้บุญนไว้แล้วในการโ่นอนข้อที่สี่สำคัญที่สุดเลยเพราะบางโมมีปุ๋นบมมีโอกาสเกิดเป็นคนที่มีอัตภาพสมบูรณ์มีทรัพย์สมบัติเต็มเนี่ยมันเป็นไปมาได้การให้บุญนไว้ในไงก่อนจึงสําคัญแต่ว่าเขาสามารถกับไปแก้ไขมันได้หมดเลยเมื่อมันทานมาแล้ว เราพอสามารถตามไปแค่ไทยเองได้เลยการทั <tense> ้งพวกเลยแต่เรามีสิงที่ปัจจุบันที่ใค้เีงสิเอาแลยอันนี้ทานมาค่อยห็นพอดีมาในกระดานเนี่ยค่อยเป็นคนความามามัวเมาเพรา่ายังเป็นนุ่มเป็นสาวหมดมัวเมาในความบ่มีโลกที่เป็นต้นนี้มัวเมาในชีวิตอยู่ทานมาแล้วก็ยังทานกันแต่ว่าปัจจุบันเราจะสามารถกำหนดอนาคตได้ เพราะว่าเขาให้บุญ่นี่ไปในปัจจุบันอนาคตภายหน้ามาบุญปัจจุบันจะกลายเป็นภูเก็ตกระตะบุญญาต่างของเขาไหมบ้างเมื่อเขาหวังความเจริญในอนาคตในภายภาคหน้าจําเป็ี่นดีสุดทางต้องประกอบกุศลกุญงาคมดีไปในปัจจุบันเมื่อกุศลกุญงากดีที่เขาประกอบในปัจจุบันได้โอกาสทรงผลอนาคตทางไปได้เกิดในประเทศจะสมควรได้พบนักป่านปฏิ ได้เข้าไปนั่งใกล้ฟังธรรมจึงสามารถตั้งตนไว้ชอบแล้วแท้ที่สุดแล้วกล่าวจากบรรลุถึงมากกว่นิพพานคนเป็นทางผู้โดยประการทั้งหมดเลยปัจจุบันนี้จึงสำคัญที่สุดเนาะก็มองจากวันรออย่างไรในใจเวลามีจัดการแต่ก็อันนึงวัฒนะงานโยมเมื่อสักพูดสักพูที่มาหอนจิตควาใจกันประกอบประลบการณ์ความดีอาจจะเป็นที่เพื่อเงาเท่าเท่าไหน่โลกนี้แล้กหนา ขอให้วันนี point, ้เป็นใจในทุกๆทุกทางประสบพบเจอในความสุขปัจจัยผู้ทำบวชไทยสุดเดียวก็ขอให้ได้เท่าไรต้องเล่นบรรลุถึงมระขนิพพานในอนาคตจะกลับมาใกล้ๆโดยเท่ากันทุกทายทุกคนเธอ